มาคุยกันเรื่องเข่าครับ อวัยวะที่สำคัญที่สุดในการพาเราเดินไปไหนมาไหน แต่ก็เป็นอวัยวะที่สร้างความกังวลใจให้ผู้สูงวัยมากที่สุดเช่นกัน คุณผู้ฟังเคยเป็นไหมครับ เวลาที่เรานั่งดูทีวีนานๆ แล้วจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือจังหวะที่กำลังจะทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังก๊อบหรือแก๊บดังมาจากหัวเข่า บางคนดังข้างเดียว บางคนดังทั้งสองข้าง ดังจนคนข้างๆ หันมามอง หรือบางทีดังจนเราเองก็ตกใจว่า เอ๊ะ กระดูกฉันหักหรือเปล่า หรือข้อเข่าฉันพังไปแล้ว เสียงพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง มันเป็นสัญญาณอันตรายที่ต้องรีบไปหาหมอผ่าตัดเลยไหม หรือเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็เป็นกัน วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปหาคำตอบ พร้อมวิธีดูแลตัวเองง่าย ๆ ที่จะช่วยให้เสียงเหล่านี้ลดลง และยืดอายุการใช้งานเข่าของเราให้อยู่กับเราไปนานๆครับ ก่อนอื่น ผมอยากให้คุณผู้ฟังเบาใจลงก่อนนะครับว่า เสียงในเข่าที่ได้ยินเนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเสมอไปนะครับ ทางการแพทย์เราแบ่งเสียงในเข่าออกเป็น สอง แบบใหญ่ ๆ ครับ แบบที่ หนึ่ง คือเสียงที่เกิดจากฟองอากาศครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ในข้อเข่าของเราจะมีน้ำหล่อเลี้ยงข้ออยู่ ซึ่งในน้ำนั้นมีแก๊สละลายอยู่ เวลาเรางอเข่าหรือเหยียดเข่าเร็วๆ แรงดันในข้อจะเปลี่ยนทำให้เกิดฟองแก๊สแตกตัวออกมาดังเปาะแปะออกมา เสียงแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว ไม่เจ็บ ไม่ปวด ถ้าเป็นแบบนี้สบายใจได้ครับ เป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่อันตราย แต่แบบที่สองนี่สิครับ ที่เราต้องใส่ใจ คือเสียงที่เกิดจากการเสียดสี เสียงนี้จะดังแบบครืดคราด หรือก๊อบแก๊บทุกครั้งที่ขยับ และมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกฝืดๆ เหมือนเฟืองที่น้ำมันแห้ง หรือแย่กว่านั้นคือมีอาการปวดร่วมด้วย